สวัสดีครับวันนี้เช้าวันศุกร์ที่สองสิงหาคมนะครับออทองคำเมื่อวานนี้ก็มีการปรับตัวลงมาก็ค่อนข้างแรงกว่าหลายวันที่ผ่านมานะครับปิดตลาดเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยแปด เหรียญนะฮะลดลงมาประมาณสักสิบสี่เหรียญส่วนราคาโลหะเงินนี่ลดลงสิบหกเซนต์นะฮะปิดตลาดสิบเก้าเหรียญกับอีก ห้าสิบเจ็ดเซนต์นะฮะประเด็นที่กดดันราคาทองเมื่อคืนนี้เนี่ยก็คงเป็นการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะฮะเพราะอย่างที่เรียนมาเสมอเลยว่าตอนนี้เนี่ยประเด็นมันคงอยู่ที่สหรัฐเป็นหลักเรื่องของการ รายงานตัวเลขเศรษฐกิจนะครับบางคนบอกเกี่ยวกับมหาเศรษฐีคนหนึ่งหรือเปล่าที่ให้สัมภาษณ์ลักษณะที่ว่าไม่เคยเห็นใครถือทองคำซื้อทองคำแล้วรวยเลยแต่ผมว่าผมเห็นนะฮะแถวๆเยาวราชนี่เห็นหลายละเห็นหลายท่านทีเดียว เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการรายงานตัวเลข จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นี้ก็เป็นไปตามปกติทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะฮะเมื่อวานนี้ก็มีการรายงานกันปรากฏว่า ลดลงนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน รายนะฮะลงมาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหกพัน รายผลสำรวจเนี่ยประเมินว่าจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน รายอันนี้ก็มีคนว่างงานไปขอรับสวัสดิการว่างงานเนี่ยน้อยกว่าที่คาดก็เป็นข่าวดีสำหรับ ตัวเงินดอลลาร์ของสหรัฐดอลลาร์ก็เลยแข็งนะครับ ส่วนอีก <coughs> ตัวหนึ่งก็เป็นดัชนี เขาเรียกว่าอะไรล่ะดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะฮะตัวย่อคือ พี เอ็ม ไอ เนี่ยปรากฏว่าเดือนกรกฎาคมเนี่ยของสหรัฐปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับมาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเจ็ด จุดก็สูงที่สุดในรอบสี่เดือนแล้วก็สูงกว่า ที่ นักวิเคราะห์เขาประเมินเอาไว้นะฮะว่าจะอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสอง จุดตัวดัชนีตัวนี้เนี่ยถ้าหากว่ามากกว่า ห้าสิบ จุดเนี่ยก็เป็นสัญญาณว่า เศรษฐกิจ กำลังฟื้นตัวสองประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นหลักที่ทำให้ราคาทองปรับตัวลงมาในช่วงเมื่อคืนนี้นะครับส่วน ตัวอื่นๆเนี่ยก็คงไม่ค่อยมีอะไรนะครับเรื่องของ พี เอ็ม ไอ ในดัชนีผู้ ผู้จัดดัชนีภาคการผลิตของยุโรปเนี่ยก็โดยส่วนใหญ่ก็ปรับตัวดีขึ้นนะฮะของยูโรโซนเนี่ยขยายตัวครั้งแรกในรอบสองปีก็แน่นอนพอในดัชนีในภาพรวมขยายตัวขึ้นเนี่ยของฝรั่งเศสก็หดตัวน้อยลงเยอรมันสูงสุดในรอบปีอิตาลีขยายตัวครั้งแรกในรอบสองปีกรีซดีดตัวสูงสุดในรอบสามปีโดยรวมก็ออกมาดีนะครับ ส่วนประเด็นในบ้านเราเนี่ยก็ เมื่อวานมีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อนะฮะก็กรกฎาคมอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ยังเป็นระดับที่ไม่น่าจะสูงมากแต่ว่า ถ้าหากมีการปรับเพิ่มราคาเกี่ยวกับ ภาค ขนส่งในบางตัวเนี่ยอย่างพวก แอล พี จี อย่างพวกน้ำมันแล้วปรับตัวขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นแต่แบงก์ชาติท่านก็ยังมองว่ายังน่าจะยังอยู่ในเป้านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องรอติดตามกันแต่คงไม่ได้มีผลกับ ราคาทองคำในภาพรวมนักนะครับอย่างที่เรียนไว้แล้วคือประเด็นหลักเนี่ยมันอยู่ที่การรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับก็วันนี้เนี่ยจะมีการรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรแล้วก็อัตราการ ว่างงานของสหรัฐเดือนกรกฎาคมนะฮะกลางคืนเนี่ยมาสักทุ่มสองทุ่มแถวๆนั้นนะครับผลสำรวจเนี่ยประเมินว่าการจ้างงานเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งแล้วก็อัตราการว่างงานจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนที่แล้ว เจ็ดจุดหก หรือเปล่าฮะน่าจะ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เดือนนี้มาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ต้องบอกว่าถ้าออกมาดีกว่าคาดก็จะทำให้ราคาทองปรับตัวลงต่อแต่ถ้าหากว่าออกมาแย่กว่าคาดเนี่ยก็จะทำให้ราคาทอง rebound กลับขึ้นไปนะครับถ้าไปดู เทคนิคประกอบเนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองยังเหวี่ยงตัวอยู่ระหว่าง หนึ่งพันสามร้อย จนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยก็ยังอยู่ในกรอบนี้มาหลายวันแล้วถ้าหากว่าหลุดแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย หรือผ่านแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะเป็นสัญญาณซื้อสัญญาณขายทำให้ราคาเนี่ยแกว่งตัวในกรอบที่กว้างมากขึ้นเพราะนั้นเมื่อคืนนี้เนี่ยราคาทองก็อ่อนตัวลงมาใกล้ๆ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะครับก็คงต้องเรียนว่าถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อย เหรียญเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณขายในทางเทคนิคราคาก็จะ ไหลลงไปแนวรับถัดไปประมาณสัก พันสาม พันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับซึ่งก็คงต้องดูเรื่องของการรายงานตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐในช่วงกลางคืนวันนี้ประกอบด้วยนะครับ รายงานออกมายังประมาณสักทุ่มสองทุ่มแถวๆนั้นนะครับก็ทั้ง ทองแท่งออนไลน์ทั้ง โกลด์ ฟิวเจอร์ เนี่ยก็ยังเปิดซื้อขายอยู่ในช่วงนั้นเพราะฉะนั้นก็ เปลี่ยนช่องจากละครมาดูรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยสำหรับท่านที่เทรดทองคำนะครับเพราะงั้นก็คงต้องต้องเรียนว่าถ้าหากว่าท่านที่จะเทรดตามเทคนิคอย่างเดียวเนี่ยก็หลุดแนวรับ หนึ่งพันสามร้อย ก็ มีขายมีซื้ออยู่ก็ขายออกไปก่อนหรือไม่ก็อาจจะมา short ในตัว โกลด์ ฟิวเจอร์ นะครับแต่ถ้าหากว่า เริ่มส่งตัวที่เหนือ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญได้เนี่ยก็อาจจะกลับเข้ามาซื้อเพิ่มได้แล้วก็ดูเรื่องของตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐ เป็นประเด็นหลักนะครับ ส่วนกลยุทธ์นะครับสำหรับการเทรดตัว โกลด์ ฟิวเจอร์ เนี่ยก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าหากว่าท่านที่จะเทรดตัวฟิวเจอร์เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ยังซื้อได้นะฮะแต่ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันสามร้อย ลงไปเนี่ยก็ปิดซื้อแล้วอาจจะเล่น short แล้วก็ไปรอรับอีกที หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ นะฮะแล้วก็ดูเรื่องของตัวเลขการจ้างงานประกอบด้วยนะบางทีถ้าหากว่าราคาหลุด หนึ่งพันสามร้อย แต่ตัวเลขการจ้างงานยังไม่ออกมาอันนั้นก็อย่าเพิ่งตกใจก็รอดูตัวเลขการจ้างงานก่อนถ้าหากว่าตัวเลขออกมาดีอีกเนี่ยมา support ว่า หลุด หนึ่งพันสามร้อย แล้วเทคนิคไม่ดีแล้วก็ข่าวดีของตลาดหุ้นข่าวดีของเงินดอลลาร์ก็จะทำให้ตัวทองเนี่ยปรับตัวลงไปอีกก็คงต้องเรียนว่าดูเรื่องของตัวเลขการจ้างงานนะครับอย่าลืมส่วนราคาโลหะเงินนะฮะสิบเก้าเหรียญสี่สิบ สิบเก้าเหรียญห้าสิบ ยังเป็นจุดซื้อเมื่อวานนี้ขึ้นไปใกล้ๆยี่สิบเหรียญแล้วก็อ่อนตัวลงมานะฮะวันนี้ก็ที่เดิมนะ สิบเก้า สี่สิบ สิบเก้า ห้าสิบ ยังเป็นจุดซื้ออยู่ stop loss สิบเก้าเหรียญถ้วนๆนะครับส่วน ตลาดหุ้นโอ้เมื่อวานนี้ก็ดีดตัวกลับขึ้นมาได้นะจริงๆต้องเรียนว่าช่วงนี้เนี่ยก็ เริ่มเข้าสู่ช่วงประกาศผลประกอบการของหุ้นในกลุ่ม Real Sector อย่างตัวออกมาหลังสุดตัวปูนใหญ่เนี่ยออกมาผลประกอบการแล้วค่อนข้างดีมีการจ่ายเงินปันผลด้วยตัวสผที่เรียนไปแล้วทั้งสัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ออกมาดีแล้วก็มีการปันผล มันก็น่าจะทำให้ตลาดไปได้แต่ว่า เรื่องของการเมืองในประเทศเนี่ยก็กลับมาเป็นประเด็นให้คอการเมืองได้ติดตามกันนะครับ ยังมองว่าเรื่องของการเมืองเนี่ยยังเป็นประเด็นที่จะกดดันการลงทุนอยู่แต่ถามว่าต่างชาติเขา กังวลมากไหม ผมว่าถ้าเขากังวลเนี่ยเขาก็ขายออกมาเยอะแล้วล่ะฮะตั้งแต่เขาซื้อมาหลายเดือนหลายปีเนี่ย ผมคิดว่าเขาขายออกมาเนี่ยเยอะพอสมควรเพราะงั้นแรงขายจากต่างชาติเนี่ยคงน้อยนะครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยถ้าเรากลับเข้าไปย้อนดูเนี่ยปรากฏว่าช่วงที่ตลาดปรับตัวลงมาในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าแรงขายเนี่ยมาจากนักลงทุนสถาบันไม่ใช่นักลงทุนต่างประเทศนะเป็นนักลงทุนสถาบันที่กลับมาขายเยอะๆเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าต่างชาติณเวลานี้เนี่ยเขาคงยังไม่ได้ เข้ามาซื้อเข้ามาขายอะไรมากเขาคงรอดูความชัดเจนก่อนถ้าหากว่า เรื่องของการเมืองในบ้านเราเนี่ยมัน จบมัน happy ending ซึ่งก็คงจะเป็นไปได้ยาก ถ้าหากว่าไม่มีความรุนแรงไม่มีเหตุการณ์อะไรเนี่ยก็คงจะกลับเข้ามาซื้อกันนะครับแต่ถ้าหากว่ามีความรุนแรงมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่านักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเขาคงมองเรื่องของการลงทุนของภาครัฐเป็นประเด็นหลักๆเลยเรื่องของสองล้านล้านเนี่ยจะเอายังไงแต่ในความเป็นจริงผมมองว่าถ้าหากว่าเรื่องสองล้านล้านเนี่ยไม่ผ่านสภารัฐบาลท่านก็มีงบกลางนะที่จะเอามาใช้ ถ้าดูในความเป็นจริงเนี่ย ต่างชาติเนี่ยเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะมันไม่เห็นจำเป็นต้องมาเอาเรื่องมากู้สองล้านล้านเลยมันก็จะมีเรื่องของงบประมาณกลางมีการเอารายได้ส่วนอื่นมาใช้ในการลงทุนตัวนี้ก็ได้เพราะงั้นมันก็ยังไม่น่าจะมีผลอะไรมากเพียงแต่ว่าเขากังวลในเรื่องของเสถียรภาพทางการเมืองด้วยวันอาทิตย์นี้ก็จะมีการนัดชุมนุมใหญ่ก็ก็อาจจะมีเป็นประเด็นนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยคงไปอยู่ที่วันที่แปดนะฮะที่เขาจะนำกฎหมายเรื่องของการปรองดองเข้าสู่สภาวันนั้นก็คงจะเป็นวันที่ต้องกลับมาให้ความสำคัญกับประเด็นการเมืองมากขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ เอาเข้าสภาในช่วงนั้นเนี่ยมันก็คงเป็นวาระแรกเท่านั้นเองถ้าหากว่าผ่านก็มีโอกาสผ่านค่อนข้างสูงนะฮะว่าคงต้องไปดูที่วาระสองวาระสามวาระเกี่ยวกับการแปรยติอีกนะฮะเพราะถ้าเกิดเอาเข้าตามวาระแรกโหวตกันก็ยังไม่ได้มีอะไรถ้าดูจากตัว ข้อกฎหมายที่เขาเสนอเข้ามาเนี่ยมันก็ยังไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรมากแต่ว่าในขั้นตอนของการแปรยติเนี่ยมันก็จะไปทำให้มีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปอันนี้คงต้องรอติดตามนะแต่คิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยก็อาจจะมีประเด็นการเมืองกดดันบ้างแต่ว่าคงไม่ได้จะมีความชัดเจนว่ากฎหมายจะออกมาในลักษณะไหนนะฮะแต่ว่าเป็นประเด็นที่จะกดดันตลาดอยู่ทำให้การฟื้นตัวเนี่ย คงจะฟื้นตัวได้ไม่ไกลแม้ว่าผลประกอบการจะออกมาค่อนข้างดีนะฮะอันที่เรียนไปแล้วคือช่วงนี้เนี่ยจะเริ่มมีการประกาศผลประกอบการ มีงาน Opp Day ต่างๆเนี่ยก็หลายท่านที่สนใจก็ไปลองนั่งฟังได้ที่ตลาดหลักทรัพย์นะวันนี้ก็ช่วงบ่ายตั้งแต่ สิบโมงเลยจะมีงานเกี่ยวกับมหกรรมนักวิเคราะห์เนี่ยก็ไม่ได้เอานักวิเคราะห์ไปแสดงอะไรนะฮะก็จะมีงานสัมมนาต่างๆก็มีหลายๆท่านทีเดียวแหละที่เกี่ยวทั้งเรื่องของหุ้นทองกองทุนหลายๆท่านก็จะไปให้ความรู้กันนะครับก็ไปรับชมรับฟังกันได้ที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับส่วน ตัวซีรีส์ U เนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยก็ดีดตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้หลังจากที่ปรับฐานลงปรับตัวลงไปหลายวันติดต่อกันเอ่อเรียนว่าวันนี้วันศุกร์แล้วแล้วก็วันอาทิตย์มีการชุมนุมแล้วก็สัปดาห์หน้ามีประเด็นการเมืองที่เรียนไปแล้วเป็นประเด็นที่ยังกดดันอยู่เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีฝั่งซื้ออยู่ตั้งแต่อ่อนตัวลงไปก็คงแนะนำว่าควรจะปิดสถานะนะครับแล้วก็รอให้ปรับฐานปรับตัวลงไปเนี่ยใกล้ๆสัก เก้าร้อย ห้าสิบ เก้าร้อยหกสิบ จุดแถวๆนั้นนะครับค่อยกลับเข้าไปซื้อเก็งกำไรโดยมีเรื่องของผลประกอบการของหุ้นกลุ่ม Real Sector เป็นประเด็นที่จะเอากลับเข้ามาเก็งกำไรกันได้แต่ว่าคงคิดว่าถ้ายังไม่มีการปรับตัวลงไปจะดีดตัวขึ้นไปต่อในระหว่างวันวันนี้ถ้าหากว่าเปิดตัวดีดขึ้นไปตามตลาดหุ้นต่างประเทศเมื่อคืนนี้เขาจะว่าดาวโจนส์ดีดขึ้นไปนะครับถ้าดีดตัวกลับขึ้นไปในช่วงระหว่างวันก็ปิดสถานะนะครับเราอาจจะมาเลือกเล่น <coughs> ฝั่งขายในระหว่างวันเพราะคิดว่าช่วงท้ายตลาดอาจจะมีแรงขายกลับออกมาพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้แล้ววันนี้ช่วงสายๆเนี่ยก็ไปเจอที่ตลาดหลักทรัพย์ได้นะฮะแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ